สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ ท่านมาระโกบรรยายว่าพระเยซูมีอำนาจ เหนือพลังธรรมชาติ และก็พลังแห่งความตายครับ แต่ถึงแม้ว่าพระองค์จะกระทำการอัศจรรย์มากมาย พระองค์ก็ยังถูกปฏิเสธ ในตอนแรกๆก็ถูกปฏิเสธจากพวกธรรมจารย์ พวกฟาริสี และก็พวกเฮโรดครับ มาถึงตอนนี้ก็ถูกปฏิเสธครับ ถูกปฏิเสธจากชุมชนของพระองค์เองครับ คือคนชาวนาซาเรตครับ ถ้าเราสังเกต ผู้ที่รับประสบการณ์ การอัศจรรย์จากพระเยซู ส่วนใหญ่เลยแล้ว แต่กำลังเผชิญสถานการณ์ ที่กำลังจะนำไปสู่ ความตายทั้งสิ้นครับ เช่นพวกสาวก ตกอยู่ใน ภาวะอันตรายของคลื่นพายุครับ พวกเขาบอกว่าพระอาจารย์ พระองค์ไม่เป็นห่วง พวกเราเลยหรือที่พวกเรากำลังจะตาย และก็ ข้อถัดมาครับ ชายที่มีผีโสโครกสิง อาศัยอยู่ในดินแดนที่เป็นดินแดนของคนตายครับ คืออุโมงค์ฝังศพ เขาเอาหินเชือดเนื้อตัวเองอยู่เสมอ ตามอุโมงค์ฝังศพ บนภูเขาทั้งกลางวันและกลางคืน แสดงว่าความตายกำลังมาเยือนเขาด้วยเช่นเดียวกันครับ อีกคนหนึ่งครับ ผู้หญิงเป็นโรค โลหิตตกมา 12 ปี อาการโรคที่กำลังกำเริบขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เธอต้องตกอยู่ในอันตราย และก็ คงจะเสียชีวิต ในไม่ช้านี้ครับ เธอสูญสิ้นทรัพย์ทั้งหมดที่มี แต่โรคก็ไม่ได้บรรเทา กลับยิ่งกำเริบหนักขึ้นครับ อีกคนหนึ่งครับลูกสาวของไยรัส นายธรรมศาลาที่กำลังป่วยหนัก อยู่ในภาวะที่กำลังจะตายด้วยเช่นกันครับ ลูกสาวเล็กๆของข้าพระองค์ป่วยหนัก ขอพระองค์เสด็จไปวางพระหัตถ์บนเธอ เพื่อเธอจะหายโรค และก็มีชีวิตอยู่ครับ จะเห็นว่าทุกคนอยู่ในภาวะวิกฤตอันตราย และต้องการ ความช่วยเหลือจากพระเยซูอย่างเร่งด่วนครับ พลังของลมพายุ ทำให้จิตใจของพวกสาวก ปั่นป่วน และก็กลัวความตายครับ ชายผีสิงถูกพลังของผีร้าย และก็ความตายกำลังคืบคลานมาหาเขาครับ พระเยซูห้ามพายุ ให้สาวกพ้นจากอันตรายของพายุในทะเล พระเยซูขับผีร้ายออกจากชายผู้นี้ อีกคำหนึ่งที่เราพบบ่อยคือคำว่า วิงวอน ร้องขอได้กล่าวซ้ำๆไว้ในเรื่องการ กระทำการอัศจรรย์ของพระเยซูครับ พวกสาวกขอร้องให้พระเยซูลุกขึ้น และก็ห้ามพายุ พวกผีขอร้องให้พระเยซู ไม่ทรมานพวกมัน ผีขอไม่ให้พระเยซูขับพวกเขาพวกมัน ออกจากเมืองเกราซา แล้วก็ผีขอร้องให้พวกมันไปสิงในสุกร คนทั้งหลายจึงพากันอ้อนวอน ขอให้พระเยซูเสด็จ ไปเสียจากเขตเมืองของพวกเขา คนที่เคยถูกผีสิงอ้อนวอน ขอติดตามพระเยซูไปด้วย ไยรัสนายธรรมศาลา ขอวิงวอนให้พระเยซู ไปรักษาลูกสาวของเขาครับ จะเห็นว่าในทุกเหตุการณ์พระเยซูอนุญาต หรือไม่อนุญาต หรือกำชับ กำลังสื่อให้เห็นว่าพระองค์มีสิทธิอำนาจ ซึ่งคนอื่นๆต้องมาขอวิงวอนครับ ในการอัศจรรย์ก็จะจบลงด้วย บรรยากาศของความรู้สึกเกรงกลัวพระเยซูครับ เมื่อพระเยซูห้ามพายุ เสร็จแล้วเหล่าสาวกก็รู้สึกเกรงกลัวพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงขับผีออก ผีทั้งกองครับ จาก ชายที่อยู่ที่เมืองเกราซา พวกประชาชนรู้สึกเกรงกลัวพระองค์ หญิงโลหิตตก ที่หายโรคก็กลัวจนตัวสั่น เมื่อลูกสาวของไยรัสฟื้นขึ้นจากความตาย ประชาชนก็ประหลาดใจครับท่านมาระโกสรุปว่าความเชื่อ นำไปสู่การรักษา การขาดความเชื่อ นำไปสู่การปฏิเสธพระเยซู การเริ่มพันธกิจของพระองค์ที่คาเปอรนาอูม ก็เริ่มด้วยการขับผีครับ ครั้งนี้ เป็นการเริ่มพันธกิจท่ามกลางคนต่างชาติ ครั้งนี้พระองค์ก็เริ่ม ด้วยการขับผีเช่นกันครับ ถ้าเราข้ามฝั่ง ทะเลสาบกาลิลีจากเมืองคาเปอรนาอูมไปอีกฟากหนึ่งครับ โดยเฉพาะฟากตะวันออก ก็จะถึงดินแดนคนต่างชาติ ที่เมืองเกราซาครับ เมื่อพระเยซูย่างลงจากเรือ ก็ได้สัมผัสถึงดินแดน ที่เต็มไปด้วยมลทินครับ ทั้งหลุมฝังศพ ซากศพ อุโมงค์ ดินแดนที่เลี้ยงสุกร ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีมลทินครับทันใดนั้นชายผีสิงก็ออกมาจากอุโมงค์ออกมาจากป่าช้า ทำตาโตตะโกนเข้าใส่พระเยซูครับ เขาเชือด เนื้อทำร้ายตัวเอง ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล เลือดไหลเปลือยกายอย่างน่าสมเพชครับ เขาต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมาน จากอำนาจของผีร้าย พวกสาวกถูกทรมานจิตใจและกลัวเพราะลมพายุ แต่ชายผู้นี้ รับความทรมานจากพลังอำนาจของผีร้ายครับ อำนาจของผีร้ายทำให้ เขาเกลียดชังตัวเอง ทำร้ายตัวเอง โดดเดี่ยวและก็ลำพัง ไม่มีญาติเพื่อนหรือใครในชุมชน ที่จะช่วยเหลือเขาได้เลยครับ เขาร้องเสียงดังตลอดเวลา นี่คือภาพแห่งความสิ้นหวัง ศักดิ์ศรีเกียรติและความเป็นมนุษย์ของเขาถูกขโมยไปหมดสิ้นครับ ก่อนหน้านี้พระเยซูได้ยกคำอุปมา ว่าเมื่อคนแข็งแรงถูกผูกมัด ก็สามารถเข้าปล้นบ้านได้ครับ การปรากฏตัวของพระเยซู ทำให้คนแข็งแรงคือมารซาตาน ถูกผูกมัดครับ เมื่อเขาเห็นพระเยซูแต่ไกลก็วิ่งเข้ามากราบไหว้พระองค์ กราบไหว้จากผีร้าย มิได้หมายความว่ามันนมัสการพระเยซูครับ หมายถึงมันยอมอยู่ใต้อำนาจของพระองค์ ผีร้ายรู้ว่าพระองค์เป็นใคร มันร้องเสียงดังว่าข้าแต่พระเยซูพระบุตรพระเจ้าสูงสุด พระองค์ต้องการอะไรจากข้า ผีอ้างว่ามันชื่อกองพล กองกำลังทหาร เป็นภาษาลาตินซึ่งแปลว่ากองพล ที่มีจำนวนทหารถึง 6,000 นายครับ ผีจะโม้จะโอ้อวดหรือจริงก็ไม่สำคัญครับ แต่มันก็ยังอยู่ ใต้อำนาจของพระเยซูอยู่ดีครับ มันขอร้องพระเยซูไม่ให้ไล่มันออกไปจากดินแดนเกราซา ซึ่งเป็นสถานที่ ที่เป็นมลทินครับ เกราซาอาจเป็นเมืองแห่งการไหว้ผีร้าย เลี้ยงสุกรซึ่งสัตว์ที่ไม่สะอาดครับ พระเยซูและก็สาวกไม่ได้แสดงออกถึงการเสียดายชีวิตของสุกรเหล่านั้นเลยครับ เพราะว่าหนึ่งชีวิต ก็มีค่ามากกว่าหมู สัตว์ที่เป็นมลทินหลายพันตัวครับ ถึงผมของพวกท่าน ก็ทรงนับไว้ทุกเส้น อย่ากลัวเลย ท่านก็มีค่า มากกว่านกกระจาบหลายตัว พระเยซูก็ตรัสต่อว่ามนุษย์คนหนึ่งย่อมประเสริฐ ยิ่งกว่าแกะมากทีเดียว เพราะฉะนั้นจึงอนุญาตให้ทำการดีได้ ในวันสะบาโต ข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่สำคัญครับ ชายผีสิงคนนี้ ไม่เคยแสวงหาพระเยซู มีกำแพงมากมายขวางกั้นระหว่างเขากับพระเยซูครับ ทะเลสาบที่ขวางกั้นพวกเขาอยู่ คลื่นพายุที่เป็นอุปสรรค ในการเดินทางของพระเยซู ดินแดนเกราซาเป็นดินแดนที่ต้องห้าม เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความมลทินครับ แต่พระเยซูเสด็จข้ามฟาก จากคาเปอรนาอูม ไปยังเกราซา เพื่อช่วยเขา คนในเมืองนี้อาจเป็นห่วงแต่สุกรของพวกเขาครับ ก่อนที่ชายผีสิงจะกลับใจใหม่เป็นสาวกพระเยซู เขาต้องรับการปลดปล่อยเสียก่อนครับ คนที่เคยถูกผีทั้งกองเข้าสิง นุ่งห่มผ้า มีสติสัมปชัญญะ นั่งอยู่ที่นั่น ขณะที่พระองค์กำลังเสด็จลงเรือ คนที่เคยถูกผีสิงก็อ้อนวอน ขอติดตามพระองค์ไปด้วย เขาก็ออกทูลลาพระเยซูและก็เริ่มประกาศในแคว้นทศบุรี ถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงกระทำเพื่อเขา และคนทั้งหลายก็ประหลาดใจครับ คนที่เคยเปลือยเปล่า เนื้อตัวมอมแมม ทำร้ายตัวเอง ขาดสติ ไม่มีค่าอะไรในสายตาของมนุษย์ครับ เขากลายเป็นผู้ประกาศข่าวดีเกี่ยวกับพระเยซู ร่างกายเดียวครับที่ถูกผีร้ายทั้งกองพลเข้าสิง เหมือนว่าจะทนความทรมานไม่ไหวครับ แต่ฤทธิ์อำนาจและคำตรัสสั้นๆของพระเยซูว่า ไอ้ผีโสโครก จงออกมาจากคนนั้น ท่านมาระโกบันทึกว่า คนที่เคยถูกผีทั้งกองเข้าสิง นุ่งห่มผ้า มีสติสัมปชัญญะ นั่งอยู่ที่นั่นครับ พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ